พี่เปียกมองไงก็
ครับตั้งอยู่ตั้งตั้งหลักอยู่ ดูดูจากทรงแล้วก็เนื่องจากมันปันผลน้อยอ่ะหมอก็เลยเราก็เลยไม่แค่เล่นเก็งกำไรไปถ้าเล่นเก็งกำไรก็ซื้อตรงเส้นห้าสิบวัน
อืม ครับ
แล้วก็ไปขายตรงร้อยอาจจะทำได้
สามสิบเก้าบาทยี่สิบห้าก็ไปขายสักประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่ครับ
อืมอย่างเงี้ยเล่นได้
ครับ
แล้วก็มันมีปูนใหญ่นะที่ลงมาหนักๆช่วงเนี้ย
ครับปูนใหญ่ก็
เออ
ปรับฐานมันปรับฐานทางขาขึ้นนะฮะนักทุนเขาถามว่าอย่างนี้เล่นเก็งกำไรได้ไหมนะก็ยืนยันว่าเล่นได้นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดเส้นสองร้อยนะครับ
ครับ
คือเราอย่าไปหวังว่าหุ้นมันจะขึ้นแบบอู้ยไปไปเรื่อยๆมันมันต้องปรับฐานระหว่างทาง
ครับ
นะแต่แต่ปรับฐานยังไงต้องไม่หลุดเส้นสองร้อยนะครับต้องต้องไม่หลุดเส้นแต่ถ้าหลุดเส้นสองร้อยก็จบเลยก็ก็จบเลย
อืม ครับ อืม
เนี่ยนี่ก็ oversold พอดีครับพี่เปียกยี่สิบแปดจุดแปดสามนะมันควรจะต้อง
ครับ
rebound ที่สองร้อยเนี่ยนะครับ
ก็คง ครับครับ
เนี่ย
ก็ใครจะเล่นเก็งกำไรก็เอานะครับเพราะไอ้ปูนใหญ่ปันผลดีไหมแบงค์
ปูนใหญ่ปันผลอ่าราคาตรงนี้ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมก็
อ่าโอเคก็ไม่ก็ไม่หนักก็เป็นเก็งกำไรไป
ครับ เนี่ยก็ดูสองร้อยนี่เป็นแนวรับนะพี่วันเอ่อเหมือนกับวันสองวันก่อนพี่เปียกก็ให้แนวรับตรงนี้มา
ครับ
แล้วก็มีปตท
ครับ
จี ซี ที่ดูจะดูจะทรงเหมือนกันแต่ดีกว่าหน่อยก็คือเขาเขาปรับฐานลงมาใกล้ๆกันครับแต่ว่าไม่ไม่แรงมากไม่แรงมาก
อ่า ครับก็ลงหมดทั้งกลุ่มแหละนะ
ครับ
ไอ วี แอล ก็น่าจะลงด้วย
อ่าใช่ครับ เดี๋ยวกลุ่มสุดท้ายที่เราคุยกันเดี๋ยวจะไปดู เอ่อเอ่อมีมีอยู่สองกลุ่มนิดๆเอ่อเป็น Finance กับตัวของ Property นะครับ ก็ถ้าเป็นปูนใหญ่กับปตท จี ซี พี่เปียกแนะนำนักลงทุนยังไงครับสองตัวนี้
เอ่อจริงๆตัวที่ขึ้นไวก็คือ พี ที จี ซี นะ
ครับ
ขึ้นไวเอาเขานะ
อืม
แต่ว่าถามว่าในแง่ปัจจัยพื้นฐานเขาก็ให้ปูนใหญ่อยู่
ครับ
แต่ผมเห็นแรงขายแล้วมันผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงขายเยอะขนาดนี้นะ
อืมครับ
เออพอมันหลุดไอ้ตรงสองร้อยสิบห้าซึ่งเป็นเส้นห้าสิบวันเนี่ย
ครับ
ก็หนักหนักเลย
อืม อ่ะ
ก็เก็งกำไรได้ตรงสองร้อยแล้วก็ถ้าจะเลือกสักตัวก็เอา จี ซี เพราะตัวมันเล็กหน่อย
ครับ อ่ะ
เวลาเด้งคงเด้งทั้งคู่
ครับ
เออเด้งทั้งคู่
อีกสองกลุ่มที่จะไปคุยกันนี่
ซึ่งพอพอแบงค์
ครับ
พอแบงค์พอแบงค์เริ่มหยุดคือช่วงนี้เขาเอาแบงค์ขึ้นใช่ไหม
ครับ
พอแบงค์เริ่มหยุดน่าจะเอาอีก กลุ่มสองกลุ่มขึ้นอ่ะ
อืม
เเดาว่าน่าจะเป็นไฟฟ้า ปิโตรเคมีหรือไม่ก็ กลุ่มปตทสผ
ครับ เดี๋ยวเราโยกไปอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะเหลืออยู่สองกลุ่มนี่พอดีเลย